ทำไมทุกคน อยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกใจ โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับผม
ใครมาออกเลย
สีเทาอะเหรอใช่ปะ
มามามายัง พี่เคิร์ดพี่เคิร์ดพี่เคิร์ดใส่เกราะด้วยครับ
เกินวัน
ที่รักใส่เกราะอ๋อ
ใส่เกราะกันด้วยนะ
ไม่เกินวันนี้ใช่ไหม
แจ้งเลยไหมแจ้งเลยไหม
ไม่ไม่ใจเย็น
แจ้งเลยปะ
ใจเย็นใจเย็นคุยก่อนค่อยแจ้งดิ
ใครว่างบ้างครับมารับหน่อยได้ไหม
อันนี้คือใช้
มีใครว่างไหม
สีเทาใช่ไหมครับ
เราอุ้มเขาดีๆหน่อย
ครับใช่ครับ
ใช้อ๋อคือใช้สีเทาคือพี่ พี่ชายไม่ไม่มาขอพวกผมเลยอะพี่
เอ่อขอเบอร์
ทำไมพี่ชายไม่ไม่ไม่มาขอพวกผมเลย
ฮะ
คิดจะขึ้นก็ขึ้นเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ว่าว่าว่า คือพี่เอาไงครับคือ ผมใช้สีพี่นี่คือ
ไม่ก็ถ้าพวกคุณจะใช้สิทธิ์พวกคุณก็ต้องขอก่อนหรือเปล่าอันนี้พวกคุณไม่ได้ขอเลยไง
ใช่
เพราะพวกผมก็เป็น
เป็นแม่สีใช่
แล้วคือพี่ พี่จะเอาอะไรครับคือพี่เรียกผมมาหน้าสภาเนี่ยคือพี่เอาอย่างไง
ครับพี่จะใช้สีเทาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อาทิตย์ละห้าแสนครับ
โอ้ยสีดำแม่งนะ ถอดหน้ากากกันเลยครับถอดหน้ากากหน้ากากด้วย เอ่อหน้ากากคาบุกิ สีดำมันน่ากลัวจ้ะ
อันนี้คือค่าสีคือต้องจ่ายอาทิตย์ละห้าแสน
ครับ
ใช่ครับ
โอ๊ยไม่เข้ามาวะ sorry
ที่รักกีเพจให้เขาเต็มตัวเลยเดี๋ยวค่อยมา
ตามแบบที่คุยไว้ ที่
คุยกันก่อน
เกิดเหตุ แล้วตอนนี้คือไม่เป็นไร
What?
เขาบอกให้กิฟให้เต็มตัวไงที่รักทำไมมีแค่สิบห้า
ยูยูยูออกไปก่อนก็ดิถ้าจะคุยกันออกไปก่อน
พี่คงว่าคุยผมเรื่องนึงหน่อยได้ไหม
เออได้ได้
แล้วผมขอไปด้วยนะ
ต้องมีแค่นี้เขาใช้ไปแล้วต้องไปเอาที่เรเบล
ห้าแสน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนรอ
เขาบอกว่าตัวตัวเขามีแค่นี้มันต้องเอาที่เรเบล
แล่นทำไมมันมันข้ามทำไมเขาข้ามหัวพวกมึงจังวะ
อะไรนะ
ทำไมเขาพวกเขาทำไมพวกเขาข้ามหัวพวกมึงจัง
ทำไม
ไม่ไม่มาขอเลยเหรอ
อืมให้มาขอ
อืมไปก่อนอยู่ค่อยคุยก่อนเดี๋ยวค่อยคุยทีหลัง
ใช่
ครับผม
คือว่าถ้าผมอยากลองเล่นลี่สีดูได้ครับ
เล่นลี่เหรอครับพี่
ใช่
วันวันไหนครับ
อ่าคือเดี๋ยวผมรับสวัสดิการแก๊งก่อนครับ
วันนี้เลยไม่ได้เหรอครับ
เพราะว่า โอ้โห คนในแก๊งผมเขาไปกันไวอะเดี๋ยวพี่ต้องเป็นช่วงศุกร์เสาร์นะ
ศุกร์เสาร์
ของผมก็
ใช่
ของผมก็ไปกันไวก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไปไม่ไหวนะ
ใช่ก็ไปกันเร็วนะ
ใจเย็นใจเย็น
แต่จะครบเลยนะครับ
อย่างบางคน อย่างบางคนแบบอย่างอย่างบางคนมีคนไปสามทุ่มเลยอะพี่ฟังผมอะ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เพราะว่าน้องเขาต้องน้องเขาต้องรีบไปนอนรีบไปเรียนกัน
ศุกร์เสาร์ใช่ไหมศุกร์ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ศุกร์เสาร์ได้ครับได้ถ้าศุกร์เสาร์เอา
อ่าใช่เฮ้ยทุกคนตอนนี้ใครยังไม่มีอาวุธมั่ง
งั้นเป็นศุกร์เสาร์หน้านะครับ
ไม่เอากด X กด X กด X
งั้นเดี๋ยวเรียกสภานะครับ งั้นเดี๋ยวผมเรียกสภานะพี่
โอเค
ตามมีคนนึงมาหน่อยไปตามมีคนนึงมาหน่อย
โอเคปะ
แจ้งสภาเลยครับ
มาคนเดียวคนเดียว
ของคาดเยอะของคาดเยอะไหมไอ้พวกเนี่ยไอ้คนที่ไม่มีอาวุธเนี่ยของคาดเยอะ
ขาดตรงหัวใจพี่
โอ้
เอามาพี่อีกประมาณสี่วันพี่
อาทิตย์หน้ารอ
ไอ้ลุงจอไม่อยู่อีก
ลุงจอนไปไหน
ลุงจอจะเข้าตอนไหนอะ
หลัง
เราลองคุยไม่เป็นไร
แกงวัน
ตอนนี้เรามีกี่คนหน้าสะพานเนี้ยสองสาม
เราต้องรีบไปหานะ
เออไม่มาอีก
ชิงแม่สี
รีบๆตามดิ
ชิงแม่สีเหรอ
ใช่
ครับผม
นี่สีเทา แต่ว่า
เขามาขอชิง
สูตรเขายังไม่ขอ เห็นเขาบอก
อ่ะมามามา เอาเอาเอาตัวแทนมาสามคนก็ได้
ไม้สามคน
โบราณมากับกู
เพิร์ดที่นี่นะ คนอื่น
นะ
อีกคนหนึ่งเอาใครวะไอ้ลิงก็ได้ไอ้ลิงมา
ผมรอข้างนอกเลย
เอ้ยพี่พี่ขี่ลงมาหน่อย
ดูเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย ข้างหลัง
เอ้ากูแคสไอ้เหี้ยโอ้แคสอีกแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูยังเบื่อเลยว่ะ
ยังเบื่อเลยวะ พูดจาเพราะๆสิ
โอ้ย งุดว่ะงึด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 
ฮะ
เกิดมาจากไหนมึงจะต่ำหรือว่าสูง FirstTown ถ้าไม่แน่มันก็อยู่กันเป็นฝูงให้เป็นนายกกูไม่เดินสูงส่งกูพร้อมรับฟังคนเพราะกูเคยมาจากศูนย์เดินมาจากคนตอนนี้กูจะถลุงเก็บข้าวเก็บคำมาพร้อมฟาร์ม FirstTown ผ่านโดนกระสุนมาเท่าไหร่รู้สึกหมุนแค่ลูกแก่กูจะไปเบิร์ดยาวถ้ามึงเข้าเดินมาห้าวกูก็พร้อมจะประทานชนะแพ้ไม่เคยโกงกูพร้อมไฟทุกระยะจะมีปากเข้าไม่มีล้อไม่ใช่งานผู้สิบบอลชนะเพโดนกูสอยไม่มีพักกูชิวแต่กูคิวไอ้พวกตัวสิ่งที่กูทำให้มึงปิวตัดหัวมึงด้วยคาตานะมากันให้หมดจะเป็นแก๊งหรือว่ากิวเรื่องของนักสู้ไม่ไปปนกับปลาซิว
ไม่สลดกูขอร้องมึงอย่าจี้เส้นน้องมึงอ่อนซ้อมอย่าวอนนี่ไม่ใช่ที่เล่นอยู่ใน FirstTown
กดกันด้วยนะคะ
เอ้า map ไม่โหลดเลย สภาครับ เอาแคสอีกแล้ว ให้มันแคสบ่อยยังวะ โอ้ย สิบสี่พี่เล่นด้วยไหม พี่เล่นด้วยไหมครับอ๋อลงไม่ทันอ่ะสิบสิบแบบพี่ลงไม่ทัน พลาดเลยสิบสิบอ่ะ เตรียมคนมาว่าจะเล่นแล้ว ลงไม่ทัน ไม่เป็นไรมาแย่งแมสไอ้มามาเอาไอ้อันนี้ดีกว่า
เกิดมาจากไหนมึงจะต่ำหรือว่าสูง FirstTown ถ้าไม่แน่มันก็อยู่กันเป็นฝูงให้เป็นนายกกูไม่เดินสูงส่งกูพร้อมรับฟังคนเพราะกูเคยมาจากศูนย์เดินมาจากคนตอนนี้กูจะถลุงเก็บข้าวเก็บข้าวมาพร้อมฟาร์ม FirstTown ผ่านโดนกระสุนมาเท่าไหร่รู้สมุนแค่ลูกแก่กูจะไปเบิร์ดยาถ้ามึงเข้าเดินมาห้าวกูก็พร้อมจะประทะชนะแพ้ไม่เคยโกงกูพร้อมไฟทุกระยะจะมีปากเข้าไม่มีล้อไม่ใช่งาผู้สิบบอลชนะเพศโดนกูสอยไม่มีพักกูชิวแต่กูคิวไอ้พวกตัวสิ่งเดี๋ยวกูทำให้มึงปิวตัดหัวมึงด้วยคาตานะมากันให้หมดจะเป็นแก๊งหรือว่ากิวเรื่องของนักสู้ไม่ไปปนกับบ้านซิว
ไม่สลดกูขอร้องมึงอย่าจี้เส้นน้องมึงอ่อนซ้อมอย่าวอนนี่ไม่ใช่ที่เล่นอยู่ใน FirstTown มีเลสโซน
ด้วยนะคะ
คือไม่จำกัดเลยนะแล้ววันจะ
วัน
ศุกร์ก็ได้ครับ
เป็นศุกร์เป็นเสาร์อะดีก็จะดีนะ
เสาร์ดีกว่าครับ
วันเสาร์ดีกว่าพี่
อ่าเสาร์นะ
เอาพอ
ทุกคนวันเสาร์นะทุกคน
วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะสองทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน ไม่จำกัดเออ
ครับผม
ใช่ครับ
อุ้ย เขาจะวัน วัน
เอ้ยยี่กูแคสอีกแล้ว โอ้ไม่ไหวว่ะ ticket แจ้งเลย ไม่ไหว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 จริงไม่ไหวจริง
เฮ้ย
เช็ค speed เน็ตแป๊บนึง อ้าวคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย อีเหี้ย A R V R A B R C
หลุดอะไรขนาดนั้นนะอีกแล้วเหรอใช่ ดีครับดีครับ มันหลุดบ่อยอ่ะงอม เป็นที่เน็ตเหรอ ไม่เน็ตก็แรงอยู่นะ ขอให้รอบนี้ไม่หลุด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 
อ้าวข้างบนเฮเว่น
หลุดอีกก็งอมอ่ะบอกเลย งอมจริงเลยจริง
ทีนี้มาถึงเรื่องเดิมพัน ถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นแม่สี เราสีใช้สีเราได้หรือจะต้องสี อื่น
เปลี่ยน
อ่า
อ่า
เข้ามาเลย เอ้าค้าง
กูจะบ้า
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โอ้โหหลุดเป็นว่าเล่นเลย
ไป
โอ้โห
อาบ น้ำได้แล้ว
งอมวะคนดู งอมงอมงอม เปิดเพลงรอ
มึงจะชกใครอีกเศษอีเหี้ย ยัดแม่ เฮ้ย
ว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า
ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ เมื่อฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีลงลอยและ
เปลี่ยนไป
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนใต้ฝนได้ไหมเพียงลำพัง
อยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า
โอ้ยไม่ไม่ใช่นะ
คุย คุยเป็นไงบ้าง
แกล้งไหม
แค่แก๊งดีกว่าว่าเล่นเล่นแค่แก๊งนะใช่
แกล้งดีกว่า
ฮ่า
คุยเป็นไงบ้างคุยเป็นไงบ้าง
ได้ได้
งึดว่าเน็ตแบบ
อ่าไปถ้าจะคุย เดี๋ยวไปคุยตรงนู้นก่อนขอคุยยืด
เฮ้ยมึงเชียร์สเปอร์แล้วมึงใส่เสื้ออินเตอร์ไมอามี่มาไงวะ
พี่เคยจะคุยอะไรอีกปะ
พี่ ไม่มีแล้วส่วนตัว
ตกลงตามนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยคัดคัดเรียกรวมที่แลนด์ดิ
ใครอยู่บ้าง
เออครับครับผม
ไปแลนด์ รอแลนด์เรา
อ๋อย้ำอาวุธก็คือการแบบว่าเขาเรียกว่าไงพี่แบบมันจะมีบัตรบัตรประกันให้ใช่ไหมครับจะพี่จะไปตีบัตรประกันกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่แบบว่าสมมติผมพวกผมเออพี่เออก็คือถ้าเรามีบัตรประกันเนี่ยอาวุธจะไม่หายครับแต่ถ้าไม่มีบัตรประกันอาวุธจะหาย ผมว่า ใช่ใช่พี่คือคือเล่น แบบอ่าประกันอครับ
ในร้านค้ามีครับสองแสนอ่ะ ครับเองก็ได้
ผมว่าเราเล่น ไอ้นี่ไหมพี่แบบว่าไม่ต้องย้ำหรอกเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช่เพราะว่าบางคนเขาแบบอาจจะแบบขึ้นขึ้นมาอาวุธมาเหนื่อยอย่างเงี้ยบางคนถ้าแบบของมันหายไปมันอาจจะมีงอมกันบ้างเนี่ย
V R.
ถ้าไม่ย้ำก็บัตรแค่บัตรประกันหายครับอาวุธจะไม่หายแต่ถ้าเราไม่มีบัตรประกันแต่ถ้าเราอุ้มไปแล้วถ้าแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งเอออย่างเงี้ยอย่างสมมติ ผมไม่มีบัตรประกันอย่างเงี้ยพี่อาวุธผมก็หาย ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมมารอแป๊บขอรีคอมแป๊บ
ครับ
รีคอมแป๊บ
ได้ครับ